เมื่อ 16 ปีที่แล้วผมกับเพื่อน 5 คน ร่วมกันก่อตั้งนิตยสารขึ้นมาฉบับหนึ่ง โดยได้รับความช่วยเหลือในการร่วมลงขันกับผู้อ่านหลายร้อยคน ส่งเงินมาให้เรา 1 ล้านบาท ทำให้เราได้ก่อตั้งนิตยสารเล่มนี้ บอกตรงๆครับ ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรมากไปกว่า อยากทำนิตยสารฉบับหนึ่งที่ให้ความคิดและก็แรงบันดาลใจกับ คนรุ่นใหม่ ไม่ได้คิดเลยครับว่า มันจะมีชีวิต ยืนยาว แล้วก็ ขยายขอบเขตไปกว้างไกล ถึงขนาดนี้ ที่สำคัญก็คือ มันกลายเป็น นามสกุลของผมไปด้วยครับ นิตยสารผมชื่ออเดครับ แล้วก็ผมชื่อโหน่งอเด บางคนเข้าใจผิดนะครับ นึกว่าผมชื่อจริงชื่ออเด จริงๆนะครับวันก่อนไปต่างจังหวัดเนี่ย มีคนมาขอถ่ายรูปครับ สวัสดีค่ะคุณอเด ขอถ่ายรูปเซลฟี่ด้วยนะคะ ได้เลยครับ จาก นิตยสาร รายเดือนฉบับหนึ่งนะครับ จนถึงวันนี้ 16 ปีต่อมา สิ่งที่พวกเราทำมันขยายขอบเขตออกไปกว้างไกลกว่านั้นมากมาย เราทำนิตยสารรายเดือน A Day เราทำนิตยสารรายฤดูกาล Human Life เป็นนิตยสารที่ให้แรงบันดาลใจกับคนที่อยากจะขี่จักรยาน เรามี free copy 3 ฉบับ คือ A Day Bulletin A Day Bulletin Life แล้วก็ Hamburger เรามีสำนักพิมพ์ผลิต Pocket Book ชื่อ A Book เรา ยังผลิตรายการโทรทัศน์ด้วย หลายท่านคงคุ้นกับรายการ The Idol คนบันดาลใจ รายการไทเท่นะครับ นอกจากนั้นเรายังมี A Day Studio เป็นสตูดิโอสำหรับผลิตภาพยนตร์ ซึ่งเป็นสิ่งใหม่ที่เราเพิ่งไปจับแล้ว เรารู้สึกว่ามันน่าสนใจมาก เรายังมีแผนกอีเวนต์ชื่อ A Day Department Store จัดอีเวนต์ใหญ่ๆ ที่หลายท่านคงรู้จักดีก็คือ A Day Bike Fest เทศกาลจักรยานที่ใหญ่ที่สุด ในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับ เรายังทำเทศกาลวิ่งมาราธอนชื่อ Human Run นะฮะ นอกจากนั้นเรายังมี Interview Day เป็นอีเวนต์สัมภาษณ์สดของ A Day Bulletin เป็นงานใหญ่ประจำปีของเรา โดยสรุปก็คือ A Day จากเมื่อ 16 ปีที่แล้ว Position ของเราอาจจะจำกัดที่การเป็น Print Maker แต่สำหรับในเวลานี้ผมคิดว่า นิยามของเราขยายออกไปกว้างไกลมากแล้วครับ เราทำทั้งสื่อกระดาษ เราทำทั้งสื่ออากาศ เราทำอะไรเยอะแยะมากมายไปหมด เพราะฉะนั้น ผมจะพูดถึงบริษัทเราว่าเราเป็น Content Creator หรือผู้สร้างสรรค์เนื้อหานะครับ ส่วนเนื้อหาที่ว่านี่มันจะไปออก เป็นหนังสือเป็นนิตยสาร เป็นรายการโทรทัศน์เป็นภาพยนตร์ หรือว่าเป็นงานอีเวนต์ ก็ได้ ผมจำได้ว่าหลายปีก่อน เคยให้สัมภาษณ์ สื่อฉบับหนึ่งนะครับเขาถามว่าคุณวงศ์ทนง a day คืออะไร ผมตอบไปว่า a day คืออะไรก็ได้นะครับ จนถึงวันนี้ผมคิดว่า สิ่งที่เป็นอยู่ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับสิ่งที่ผมพูดเอาไว้ หลังจากที่ทำกิจการของผมมาแล้ว มันค่อนข้างอยู่ได้อย่างมั่นคงโดยไม่ต้องห่วงอะไรมาก ผมก็เลยเอาเวลามา ทำสิ่งที่ผม อยากทำมานานแล้วนะฮะ นั่นก็คือ a day Foundation เป็นองค์กรไม่แสวงผลกำไร ที่มุ่งมั่นตั้งใจจะทำงานเกี่ยวกับเรื่อง ปัญหาสังคมการศึกษาและก็สิ่งแวดล้อม A Day Foundation ฟังดูใหญ่มากนะครับ แต่ท่านทราบความจริงไหมครับว่าทั้งองค์กรเนี่ยมี ผมคนเดียวนะ วงศ์ทนง ชัยณรงค์สิงห์ประธาน แล้วจบเลยนะไม่มีคนเลย แต่แน่นอนครับเวลาผมทำงานก็จะมีน้องๆมีเพื่อนๆพี่ๆมาช่วยกันนะครับ ที่ผ่านมา6 ปีนี้ผ่านมาเนี่ยเราทำงาน ออกมาหลายงานด้วยกันครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ฟัง6 ปีที่แล้วผมรู้สึกว่ารถกรุงเทพมันติดมาก ความจริงมันก็ติดมันมาตลอดชาติแล้วนะครับ แล้วก็ผมก็มีความคิดว่า จักรยานน่าจะเป็นพาหนะทางเลือกได้ดี แล้วก็ที่ออฟฟิศผมก็ขี่จักรยานกันเยอะ ผมก็เลยคิดว่าอยากจะจัดกิจกรรมสักอันหนึ่งที่ทำให้คนเห็นว่าเราสามารถขี่จักรยานในเมืองที่วุ่นวายอย่างกรุงเทพได้ในชีวิตประจำวันจริงๆนะ คิดไปคิดมาก็เลยจัดงานนี้ฮะ ชื่อ Bike in a Day นะครับ แนวคิดก็คือผมพอดีได้หนังญี่ปุ่นมาเรื่องหนึ่งชื่อชากาลิกิ เป็นหนังเกี่ยวกับการขี่จักรยานนะครับ สนุกมากเลย ก็เลยอยากเอามาฉายหนังเลยแล้วกัน ไปเช่าโรงหนังสกาล่า ฉายมันที่กลางเมืองนี่เลยแหละ แล้วก็มีข้อแม้เชิญชวนกันว่าให้ขี่จักรยานมาดูหนังเรื่องนี้กัน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ คนเกือบเป็นพันคนเลยฮะที่ขี่จักรยานมาดูหนังเรื่องชากาลิกิที่สกาล่า แล้วก็ข้างล่างเนี่ยเราก็จะจัดเป็นงานแฟร์เล็กๆ เกี่ยวกับจักรยานนะครับ มีคนมาออกร้านต่างๆ มากมาย ผมเข้าใจนี้ว่า นี่น่าจะเป็นงานแรกๆนะครับที่ทำให้คนเห็นว่าเราสามารถขี่จักรยานในเมืองได้จริงๆนะ คือหลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาก็รวมกลุ่มกันไป night trip ไปอะไรกันสนุกสนานนะครับ งานต่อมา ผมทราบมาว่าสถานสงเคราะห์เด็กแล้วก็ เด็กๆในโรงพยาบาล หรือแม้กระทั่งเด็กๆที่มีฐานะยากจนเนี่ยขาดแคลนของเล่น ผมก็มานั่งคิดว่าเราจะทำอะไรให้เขาได้นะครับ แล้วก็ของเล่นที่เด็กชอบเนี่ยน่าจะเป็นตุ๊กตา ผมก็เลยทำโปรเจกต์นี้ชื่อ 1000 Dolls นะครับ ก็เป็นโครงการขอรับบริจาคตุ๊กตา 1,000 ตัว เพื่อไปให้เด็กๆที่ด้อยโอกาสเหล่านี้ ก็ใช้สื่อที่อยู่ในมือผมในการประชาสัมพันธ์ออกไปใช้ Twitter ของผม พูดออกไปถึงโครงการนี้ ภายใน 2 อาทิตย์ครับ มีคนส่งตุ๊กตามาที่ออฟฟิศผม 3,000 ตัว นี่ห้องทำงานผมนั่งไม่ได้เลยฮะ ต้องออกไปข้างนอกเอาตุ๊กตา เสร็จแล้วพอมีคนทราบเรื่องนี้ก็มีคนอาสาว่าเขามีโรงงานทำความสะอาด ซักผ้า อาสาเอาตุ๊กตาไปซักให้ดีไหม เด็กๆจะได้มีตุ๊กตาสะอาด ก็น่ารักมากนะครับ จากนั้นก็มีคนอาสาที่จะมาเอาตุ๊กตาไปแจกจ่าย ที่ต่างจังหวัดที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้ภาคตะวันตก จนกระทั่งตุ๊กตา 3,000 ตัวเนี่ยมันก็เดินทางไปทั่วประเทศไทยเลย ผมรู้สึกว่าโครงการเล็กๆของผมอันนี้มันเจ๋งมากเลย ผมติดใจผมก็เลยทำอีก ผมทราบว่าเด็กที่ 3 จังหวัดภาคใต้ไม่ค่อยมีหนังสือเด็กอ่านสักเท่าไหร่นะครับ ก็เลย ใช้มุกนี้ฮะ 1,000 Children Books ขอรับบริจาคหนังสือเด็ก 1,000 เล่มเพื่อไปให้เด็กที่ 3 จังหวัดภาคใต้ ก็ทวีตออกไป ประชาสัมพันธ์ออกไป ภายในเดือนเดียวครับ มีคนส่งหนังสือมาที่บริษัทผม 9,000 เล่ม แล้วผมก็ติดต่อทหารที่ 3 จังหวัดชายแดนให้เอารถทหารคันใหญ่ๆเลยมาขนไป 3 คันนะครับ สุดท้ายหนังสือ 9,000 เล่มนี้ก็ได้เดินทางไปใน3 จังหวัดภาคใต้ยะลาปัตตานีนราธิวาส นี่ก็เป็นโครงการที่ผมรู้สึกชื่นใจดีนะครับ 2 ปีที่แล้วผมเดินทางไปที่อิตาลีแล้วก็ ไปเที่ยวตามโบราณสถานพิพิธภัณฑ์ นั่งซับเวย์ทานข้าวในร้านอาหารนะผมสังเกตว่าผมเจอคนเป็นดาวน์ซินโดรมเยอะมากเลย รู้สึกแปลกใจว่าทำไมเป็นอย่างนั้น พอกลับมาค้นข้อมูลดูปรากฏว่าอิตาลีเป็นประเทศที่ take care คนเป็นดาวน์ซินโดรมดีมากๆนะฮะ มีองค์กรที่จัดตั้งขึ้นเป็นเรื่องเป็นราวเลย ผมมามองกลับที่บ้านเราทำไมในชีวิตประจำวัน ผมไม่ค่อยเห็นคนเป็นดาวออกมาอยู่ข้างนอกเท่าไหร่ ให้ทีมงานไปค้นดูเฮ้ยหรือเมืองไทยคนเป็นดาวน้อย ปรากฏว่าไม่ใช่ครับ อัตราเกิดของคนเป็นดาวน์ซินโดรมต่อปีเนี่ย800 ถึง 1,000 คนทุกปี นั่นหมายความว่าเมืองไทย มีคนเป็นดาวน์ซินโดรมหลายแสนคน แต่เหตุผลที่เราไม่ค่อยเห็นเขาในชีวิตประจำวันก็เพราะหนึ่งพ่อแม่ผู้ปกครองเป็นห่วง กลัวว่าลูกจะดูแลตัวเองไม่ได้ ส่วนเหตุผลที่สองเศร้ากว่านั้นครับ พ่อแม่ผู้ปกครองหลายคนรู้สึกอายที่มีลูกเป็นดาวน์ซินโดรม ผมคิดว่าไม่ได้แล้วผมต้องทำอะไรสักอย่างผมก็เลยสร้างหนังขึ้นมาเรื่องหนึ่งชื่อ The Down เป็นคนธรรมดามันง่ายไปเป็นหนังเกี่ยวกับเรียลิตี้ชีวิตของเด็กดาวน์ซินโดรม5คนแล้วหนังก็จะฉายให้เขาเห็นว่าเขาสามารถทำอะไรได้มากกว่าที่เราคิด ตอนที่หนังออกฉายเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยแน่นอนครับเราเป็นหนังที่เล็กมากแล้วก็ตอนที่ The Down เข้าเนี่ยชนโรงกับหนังเรื่องหอแต๋วแตกภาค3แล้วก็หนังเรื่องอาบัติท่านคงนึกออกใช่ไหมครับว่าโรงที่เราจะได้รับในการฉายเนี่ยมันน้อยมาก แต่สิ่งที่น่าชื่นใจก็คือพอโรงเราหายากครับพ่อแม่ผู้ปกครองที่มีลูกเป็นเด็กพิเศษแล้วก็ องค์กรต่างๆเนี่ยต่างพากันเหมาโรงดูเดอะดาวเยอะมากจนกระทั่งเมเจอร์บอกผมว่าตั้งแต่เปิดโรงภาพยนตร์มาไม่เคยมี หนังเรื่องไหนถูกเหมาโรงชมมากขนาดนี้มาก่อน feedback ที่เกิดกับ The Down เป็นสิ่งที่ผมชื่นใจมากๆครับ พ่อแม่ผู้ปกครองหลายคนบอกผมว่าขอบคุณมากที่ทำหนังเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีใครเข้าใจพวกเราเลย ไม่เคยมีใครรู้เลยว่าเราต้องผ่านชีวิตหนักหนามายังไงบ้าง คุณหมอที่ทำงานเกี่ยวกับเด็กมาตลอดชีวิตบอกกับผมว่าขอบคุณคุณวงศ์ทนงมากที่ทำหนังเรื่องนี้ขึ้นมา ถ้าไม่มีเดอะดาวกว่าที่สังคมจะเข้าใจคนเป็นเด็กพิเศษคนเป็นดาวน์ซินโดรม ต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า10 ปี ผม ให้ความสำคัญกับการต่อยอดความคิดแล้วก็ให้โอกาสกับคนรุ่นใหม่อยู่เสมอนะครับที่ a day เนี่ยมีโครงการหนึ่งที่ผมทำมา12 ปีแล้วล่ะนั่นคือ A Team Junior อธิบายคร่าวๆครับ A Team Junior เป็นโครงการที่รับสมัครเด็กนักศึกษา เข้ามาฝึกงานอย่างเข้มข้นกับเราเป็นเวลา3 เดือนอยากทำงานตำแหน่งไหนเนี่ยสมัครเข้ามาเลยแล้วพวกเขาก็จะได้เรียนรู้การทำนิตยสารอย่างเข้มข้นที่เจ๋งกว่านั้นก็คือในเดือนสุดท้ายของการฝึกงานเนี่ย ทีม A Team Junior เนี่ยจะได้ทำ a day เล่มจริง1ฉบับที่เขาทำเองตั้งแต่หน้าแรกถึงหน้าสุดท้ายโดยมีพวกพี่ๆเป็นพี่เลี้ยง ผมทราบว่าเด็กที่ผ่านการ ฝึกงานกับ A Team Junior เนี่ยได้งาน 100% ทุกคนมี portfolio ที่ดีมากสำคัญกว่านั้นก็คือผมสามารถสร้างแรงบันดาลใจ ให้พวกเขาไปต่อยอดทำงานต่างๆต่อไป หลายปีก่อนมีเด็กธรรมศาสตร์กลุ่มหนึ่ง4 คนมาหาผมที่บริษัทแล้วก็เล่าความฝันให้เขาฟังว่าเขาอยากจะทำโปรเจกต์หนึ่งดีมากเลยคือเขาเห็นว่าเด็กมัธยมบ้านเราเนี่ยรู้จักตัวเองช้าเกินไป ว่าอยากจะเป็นอะไรอยากจะทำอะไรเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เด็กมัธยมจำนวนมากก็เร่งๆเข้ามหาลัยไปโดยที่ ไม่ได้รู้เลยว่าอยากเรียนคณะนี้จริงๆหรือเปล่าสุดท้ายมันก็กลายเป็นความสูญเปล่าเขาก็เลยตั้งโครงการนี้มาชื่อ Future Perfect Project นะครับผมเติมคำนี้ให้เขาไปว่าโตแล้วไปไหนนะครับให้ตังค์เขาไป 70,000 แล้วก็ พอดีมีตังค์นิดนึงก็เลย ให้เขาไปตั้งต้นทำกิจการเพื่อสังคมนะครับ ผมทราบว่าทุกวันนี้เขายังทำงานกันอย่างเข้มแข็งนี่คือกลุ่ม Achieve ซึ่งผมแอบรู้สึกดีใจอยู่ลึกๆนะฮะ โปรเจกต์สุดท้ายโปรเจกต์ล่าสุดที่ผมทำก็คือผมเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องการศึกษามากๆนะครับแล้วก็พื้นฐานที่สำคัญของการศึกษานั่นคือการอ่าน ผมเป็นคนที่เติบโตมากับการอ่านแล้วก็ได้คุณูปการจากการอ่านมากมาย ผมคิดโปรเจกต์หนึ่งว่าน่าจะทำโปรเจกต์อะไรที่มันยั่งยืนได้ เลยคิดถึงโปรเจกต์นี้ขึ้นมา มันคือโปรเจกต์ที่ชื่อว่า A Day Foundation Bookshop ผมจะไปคุยกับสถาบันศึกษานะครับแล้วก็ไปตั้งร้านหนังสือมือสองเพื่อสังคมในมหาลัย แต่มหาลัยต้องไม่คิดค่าเช่าเรานะเพราะว่าเราจะทำกิจการเพื่อสังคม ผมจะรับบริจาคหนังสือผมมี power ในการรับบริจาคเล่าให้ฟังแล้ว แล้วก็จะเอาหนังสือมาเปิดร้านขายในมหาลัยขายลดครึ่งราคานักศึกษาก็จะได้อ่านหนังสือในราคาถูกๆในขณะเดียวกันร้าน A Day Foundation Bookshop นี่ก็จะจ้างนักศึกษาทำงานด้วยนักศึกษาก็จะได้รายได้นะครับ ซึ่งผมจะมาแบ่งเป็น4ส่วนนะครับก็คือส่วนแรกก็คือให้มหาลัยเป็นค่าอุดหนุนไปส่วนที่2ให้นักศึกษาเป็นค่าจ้าง แล้วก็ให้เขาได้เรียนรู้เรื่องกิจการเพื่อสังคมด้วยส่วนที่3เข้า A Day Foundation เพื่อมาเป็นทุนทำอะไรต่อไปส่วนสุดท้ายก็ให้เป็นทุนการศึกษาของเด็กใน ท้องที่ โครงการนี้ยากครับผมไปคุยกับมหาลัยมาหลายที่ ตั้งแต่เกือบ2ปีที่แล้วนะครับแน่นอนว่ามหาลัยก็มีกฎเกณฑ์อะไรต่างๆมากมาย แต่เรื่องที่น่ายินดีนะครับทุกท่านครับ A Day Foundation Bookshop สาขาแรกในโลก เสร็จแล้วครับ A Day Foundation Bookshop สาขาแรกในโลกจะเปิดที่มหาลัยสงขลานครินทร์หาดใหญ่ในเดือนสิงหาคมนี้ จากที่เล่ามาทั้งหมดนะครับคงเห็นว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ย ดูแล้วมันเป็นไอเดียง่ายๆนะ แต่ว่ามันก็ทำให้เกิดขึ้นได้จริงแล้วก็เห็นผลจริงๆผมคิดว่าถ้ามาลองแยกแยะโครงสร้างของวิธีคิดวิธีทำแบบของพวกเรา a day นะครับก็คือ มันจะยืนพื้นอยู่บน3ที่3อย่างก็คือ constructive การคิดบวกนะฮะ creative ความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ clear ก็คือความคิด ที่เรียบง่ายเข้าใจง่าย ผมเป็นคนที่เชื่อในพลังของคนรุ่นใหม่อยู่เสมอนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าผมทราบว่าการที่คุณสื่อสารกับคนรุ่นใหม่เนี่ย บางทีคุณต้องเข้าไปในความสนใจของเขาเพราะฉะนั้นคนรุ่นใหม่มีไม่กี่อย่างนะที่เขาชอบ เขาชอบความสนุกเขาชอบความเท่ เขาชอบดนตรีเขาชอบภาพยนตร์เขาชอบแฟชั่นเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าเรา พูดภาษาเดียวกับเขาเนี่ย เราจะสื่อสารกับเขาได้ง่ายตรงเป้าแล้วก็เห็นผลมากกว่านะครับ A Day Foundation มีความขวัญ อยู่ว่า do the right thing อย่าแปลว่าให้ทำทางขวาก่อนนะผมต่อยให้ Do the right thing ทำในสิ่งที่ถูกต้องนะฮะ คนชอบบอกผมว่าผมว่าโลกสวย a day โลกสวยผมไม่ปฏิเสธเลยครับผมเชื่อว่าโลกสวยผมเป็นคนที่เห็นว่าโลกสวยอยู่ตลอดเวลาโอเคละโลกมันมีปัญหา มันมีความเหลื่อมล้ำมันมีความไม่ยุติธรรมอีกมากมายแต่ถ้าเราเอาแต่ก่นว่าแล้วก็ หมดหวังกับมันผมว่ามันไม่มีอะไรดีขึ้นมานะครับสิ่งที่ดียิ่งกว่าก็คือเราต้องมีความหวังว่า โลกนี้มันจะดีขึ้นได้นะครับ Do the right thing ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ถ้าผมทำในสิ่งที่ถูกต้องท่านทำในสิ่งที่ถูกต้องทุกคนทำในสิ่งที่ถูกต้อง โลกมันไม่ดีขึ้นอย่างฉับพลันทันทีหรอกครับแต่ผมเชื่อว่าโลกของเราจะน่าอยู่มากขึ้นแน่นอน ขอบคุณมากครับ